สวัสดีครับ Fund Today by KTAM ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม สุดสัปดาห์มีเรื่องน่าตื่นเต้นคล้ายหนังแอคชั่นนะครับที่รัสเซีย สรุปสั้นๆคือกลุ่มกบฏวากเนอร์มาแรงแต่สงบเร็ว จนดูคล้ายจัดฉากปรับสมดุลอำนาจทางทหารในรัสเซียเท่านั้น การวิเคราะห์ต่างๆก็ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้สันทัดกรณีด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับ เราก็เป็น ผู้ที่ใช้ข้อมูล ณ ปัจจุบันเนี่ยเรื่องมันเกิดตอนหลังตลาดปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ แล้วก็จบ ก่อนที่ตลาดเอเชียจะเปิดเช้านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผลกระทบเนี่ยแทบแทบไม่ค่อยมีอะไรนะ หลายคนถาม เรื่องเกี่ยวกับราคาน้ำมันมาคิดว่า ไม่มีอะไร นะ ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร สิ่งที่จะกระทบกับราคาน้ำมันมันอยู่ข้างหน้าไม่กี่วันข้างหน้านี่แหละ ก็คือที่ได้ประกาศไปแล้วนะครับ ซาอุดิอาระเบียจะลด ปริมาณผลิต หนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันนะเอ่อ go alone เลยนะ แถมให้ นะ แล้วก็ในขณะที่ตัวเลขสต็อกน้ำมันมัน bullish นะครับ แต่สัปดาห์ที่แล้วช่วงปลายสัปดาห์ เจอกับมหกรรมขึ้นดอกเบี้ย นำโดยธนาคารกลางอังกฤษหรือ Bank of England บี โอ อี นะครับ นะก็ทำให้คนเนี่ยไล่ย้อนไปว่ามีแบงก์ชาติไหนที่กลับมาขึ้นดอกเบี้ยบ้าง แล้วก็หันไปมองเฟด นะทั้งๆที่เจอโรมพาเวลแถลงต่อสภา สองวันนะสภาสูงวันหนึ่งสภาล่างวันหนึ่ง ไม่ได้มีอะไรที่ใหม่ นะครับยังย้ำมุมมองเหมือนกับดอทพลอตที่ชี้ว่า ดอกเบี้ยจะขึ้นอีกสองครั้งในปีนี้ แต่ตัวเลขเศรษฐกิจมันผสมผสาน นะตรงนี้ตลาดก็คิดว่าจะขึ้นอีกหนึ่งครั้ง ผมเองกล้าที่จะวัดเลยว่าเฟดอาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วเหลือเวลาอีกหลายสัปดาห์ ข้อมูลที่จะเข้ามา lag effect ที่จะทำงานขึ้นดอกเบี้ยไปตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะมันมีผล มากๆนะครับถ่วงเศรษฐกิจเป็นแรงเสียดทานนะนี่คือ พื้นหลังหรือความเดิมจากวีคที่แล้วซึ่งเราเผชิญกันมานะครับ นะสรุปว่าเรื่องของรัสเซียก็ผ่านมาแล้วผ่านไป ดูเอามันๆอาจมีนัยยะเกี่ยวเรื่องของความมั่นคงแล้วก็เกมภูมิรัฐศาสตร์นะครับซึ่งต้องการข้อมูลเพิ่มเติมตอนนี้ ถ้าดูข่าวก็ดูสื่อได้ว่าเรารับจากทางไหนตะวันตกก็ มาแง่หนึ่งนะครับทางรัสเซียก็มาอีกแง่หนึ่ง แล้วก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ ค่อนข้าง จะตอกย้ำ ว่าสื่อ Twitter สื่อที่เป็นอิสระนี่แหละที่คนจะตามแล้วก็ได้อะไรที่ มันค่อนข้างจะเอามาใช้ต่อได้มากกว่าสื่อกระแสหลักนะครับ ก็เป็นสิ่งที่คงจะต้องคงต้องปรับตัวมั้ง นะใครที่ติดตามข่าวรัสเซียคงจะเอ่อถ้าถ้าดูทางทวิตเตอร์เนี่ยคงจะได้ follow คนหนึ่ง ที่ผมก็เพิ่ง follow เหมือนกันนะตามอีลอน มัสก์เขาบอกมาริโอนามสกุลอะไรไม่รู้ ไปดูแล้วกันไปดูทวีตของอีลอนเขาบอกไว้ ไว้ตามคนนี้แล้วกัน เป็น coverage ดีที่สุดเลยในเหตุการณ์นี้นะครับนะก็ได้ เอ่อ follow อะไรใหม่ๆนะจากอีลอน ความเดิม week ที่แล้วแบงก์ชาติอังกฤษขึ้นดอกเบี้ยห้าสิบ bip แรงกว่าคาดนะครับตอกย้ำกระแสวิตก ดอกเบี้ยโลกขาขึ้นรอบใหม่ จังหวะแรกเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ย้อนกันย้อนให้ให้ capture ตลาดกันได้นะ จังหวะแรกเนี่ยตลาดสาดแสงไฟกลับไปส่องเฟด ซึ่งส่งสัญญาณชัดเตรียมขยับอีกสองครั้งในปีนี้ตั้งแต่ดอทแล้วอย่างที่เล่าไป แต่พอตั้งสติพิจารณาให้ถ้วนทีก็พบว่า ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐมันผสมผสานน่าจะสนับสนุนให้พอสมากกว่า อืมเรา ย้ำแบบนี้นะลองดูแล้วกัน นะครับตลาดมันผิดสวิงไปมามาหลายรอบแล้วผมคิดว่าการคาดหวังกันว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยผมกล้าวัดว่าไม่ขึ้นนะครับ และกลยุทธ์ KTAM เพ่งความสนใจไปยังอีกที่หนึ่งมากกว่า คือญี่ปุ่นครับ ซึ่งเพิ่งรายงานเงินเฟ้อพื้นฐานนะเอ่อรายงานข่าวไปเมื่อวันศุกร์ละ คอคอเอ่อเวลาดูญี่ปุ่นเนี่ยมันมีหลายตัวเงินเฟ้อเงินเฟ้อธรรมดาเนี่ยถ้าตัวเร็วๆเขาจะดูเงินเฟ้อโตเกียว แต่เงินเฟ้อที่รายงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นเงินเฟ้อทั่วประเทศ national inflation ก็จะช้าหน่อยเป็นตัวเลขของเดือนพฤษภานะครับ ตัวเลขของเดือนพฤษภา ถ้าดู headline เนี่ยดูเหมือนว่าจะชะลอลง นะไอ้เงินเฟ้อทั่วไป แต่เงินเฟ้อพื้นฐานของญี่ปุ่นเนี่ยมันมีคอ แล้วก็มีคอคอนะครับคอเดียวเนี่ยคือเงินเฟ้อพื้นฐานไม่รวม ไม่รวมอาหารสด เอ่อแต่รวมพลังงาน ก็จะไม่ค่อยเหมือนกับที่สากลเขาดูกันเพราะว่าเงินเฟ้อพื้นฐานทางสากลเนี่ยเขาจะ exclude เขาจะไม่รวมทั้งอาหารแล้วก็พลังงานเนอะ เออก็จะมีตัวเนี้ยเขาเรียกคอคอ เงินเฟ้อพื้นฐานไม่รวมอาหารสดและพลังงานของญี่ปุ่นเนี่ยออกมายัง สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า เอ่อเร่งขึ้นแล้วก็เกินคาดด้วย เพิ่มแรงกดดันให้ บี โอ เจ อาจต้องปรับนโยบายผ่อนคลายสุดขั้วในไม่ช้าก็หมายถึงการปรับเปลี่ยนพารามิเตอร์หรือแม้แต่จะเลิกไปเลยนะครับสำหรับ วาย ซี ซี Yield Curve Control เอ่อมาดูคำให้สัมภาษณ์เนี่ยมันเริ่มมีหินหินตั้งแต่ประชุม บี โอ เจ ละคงนโยบาย Yield Curve Control ก็จริงแต่อูเอดะเขาบอกชัดเจนว่าให้เตรียมรับเซอร์ไพรส์ได้เลยจาก บี โอ เจ เดี๋ยวมันจะมีเซอร์ไพรส์ นะเอ่อพูดเพื่อให้มันไม่เซอร์ไพรส์ให้ตลาดค่อยๆปรับความคาดหวังอ่ะแต่ว่า เขายังค่อนข้างนิ่งๆเขายังไม่แสดงออก เอ่อเรื่องของเงินเยนที่อ่อนค่าทะลุระดับจิตวิทยาหนึ่งร้อยสี่สิบ เยนต่อดอลลาร์มาตอนนี้ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามกว่าๆก็ถือว่าอ่อนมากนะครับอ่อนเร็ว รอบที่แล้วเอ่อประมาณไตรมาสสามต่อไตรมาสสี่ปีที่แล้ว เอ่อธนาคารกลางญี่ปุ่นความจริงจะก็อาจจะเป็นรัฐบาลเนาะเอ่อก็คือญี่ปุ่นน่ะทางการญี่ปุ่น เอ่อแทรกแซงนะเข้าแทรกแซงค่าเงินเยนหลังจากผ่านระดับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าขึ้นมา เอ่อเริ่มมีการแทรกแซงแล้วก็เป็นความกังวลอย่างหนักเลยอาจจะต้องปรับปรับเปลี่ยน yield curve control หรือเปล่าแต่ บี โอ เจ ก็ ถือว่าถือว่ายืนแข็งมาก ไม่ปรับนโยบาย yield curve control นะคือเหมือนกับเบ็ด เบ็ดว่าจะผ่านได้ ตอนนั้นเนี่ยแรงกดดันเวลา บี โอ เจ โดนกดดันก็คือ เอ่อเรื่องราวมันจะเป็นอย่างนี้นะ เอ่อเงินเฟ้อในโลกพัฒนาแล้วอ่ะเงินเฟ้อในในยุโรปในอเมริกามันปรับตัวขึ้น นะครับแล้วก็ยิวพันธบัตรอเมริกายิวพันธบัตรยุโรปเนี่ยปรับตัวขึ้น แต่ว่าพอญี่ปุ่นเนี่ยใช้ yield curve control ส่วนต่างระหว่าง yield สองที่เนี่ยระหว่างอเมริกาญี่ปุ่นยุโรปญี่ปุ่นเนี่ยมันจะกว้างขึ้นพอส่วนต่างกว้างขึ้นเนี่ยนะเงินเยนมันก็จะอ่อนค่า เงินเยนอ่อนค่าไปเยอะๆเนี่ยผ่านหลักหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย ทาง รัฐบาลญี่ปุ่นเขาก็จะมองว่ามันไม่มีเสถียรภาพ แล้วก็จะต้องเข้ามาแทรกแซงในขณะที่มันมันก็จะมีแรงกดดันไปทาง Bank of Japan นะครับ บี โอ เจ ว่าจะเลิกไหมนโยบาย Yield Curve Control หรือว่าจะปรับพารามิเตอร์เพิ่ม band ขยาย band ขยายช่วง ความเคลื่อนไหวให้มันกว้างขึ้นก็ได้เพื่อลดแรงกดดันตรงนี้ให้เยนมันแข็งค่ากลับขึ้นมาบ้าง นะครับแต่ฝั่ง บี โอ เจ เนี่ยที่ผ่านมาก็ยืนแข็ง แล้วก็ถือว่าทำได้ถูกต้องด้วยนะ เพราะหลังจากนั้นจำได้ไหมว่า เราเปิดปีมาไตรมาสแรกเนี่ยยิวมันลง พอยิวมันลงปัญหาก็ เรียกว่าแทบจะหมดไปแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่ายิวมันจะกลับขึ้นมาเมื่อไหร่นะ ยิวลงนี่เขาก็สบายตัวนะครับนะแล้วก็ทำให้ ปัญหาเรื่องเงินเยนก็หายไปพักใหญ่เลยหายไปครึ่งปีแรกเนี่ยเรียกว่า เอ่อไตรมาสสองนี่เป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็หุ้นญี่ปุ่นก็มาดีความสัมพันธ์เดิมก็กลับมา หลังจากนั้นดอลลาร์ถึงจะแข็งค่ามาแต่ว่า เอ่อเงินเยนเนี่ยมันยังไม่อ่อนค่าทะลุระดับจิตวิทยาต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยแล้ววิ่งกันล้านลานะครับพอขึ้นมาเหนือหนึ่งร้อยสี่สิบเราสังเกตดูว่า ไอ้นิเคอิสองสองห้าก็เริ่มเคลื่อนไหวสองทางเริ่มมีความกังวลเรื่องนี้กลับมานะทะลุหนึ่งร้อยสี่สิบสามมา ก็ คนก็จะเริ่มกังวลมากขึ้นขณะที่รัฐบาลญี่ปุ่น บี โอ เจ ก็จะเริ่มออกมา ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะออกมาเตือน นะครับฝั่งอูเอดะเนี่ยยังอยู่นิ่งๆแต่ว่าล่าสุดเช้านี้มีข่าวเข้ามา เอ่อมาซาโตะคันดะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังญี่ปุ่นซึ่งเป็นผู้ดูแลค่าเงินนะครับคันดะเนี่ยออกโรงเตือนแรง เตือนแรงก็บอกว่าไอ้เครื่องมือต่างๆที่เอามาใช้แทรกแซงเนี่ยพร้อมอยู่นะ ถ้าเงินเยนมันเคลื่อนไหววันเวรวดเร็วมันไม่ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจ เขาก็สามารถที่จะแทรกแซงได้ก็คือเป็นคำเตือนแทรกแซงนะแล้วข่าวเนี่ย รายงานข่าวก็ ค่อนข้างจะเทคว่ามันเริ่มจริงจังเริ่มจริงจังแล้วก็ย้อนไปปีที่แล้วเนี่ยคือหนึ่งร้อยสี่สิบห้าขึ้นมาน่าจะไม่ไหว ตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสามกว่านะครับใกล้ใกล้หลักตรงนั้นละ หลังเงินเยนอ่อนค่าเร็วเกินทะลุหนึ่งร้อยสี่สิบสามเยนต่อดอลลาร์แล้วถ้าไปดูยูโรเนี่ยทะลุหนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบหกขึ้นมาตรงเนี้ย เอ่ออ่อนค่าสุดเทียบยูโรในรอบสิบกว่าปีเลย นะครับเพราะว่ายูโรนี่ก่อนหน้าที่จะย่อๆลงมานี่แข็งขึ้นมาเร็วเหมือนกันนะ เอ่อก็ทำให้เอ่อเยนยูโรยูโรเยนเนี่ย มันทะลุหนึ่งร้อยห้าสิบห้าขึ้นมาดึงดูดสายตาของทางการญี่ปุ่นนะครับ นักกลยุทธ์ เค แทม เชื่อว่า บี โอ เจ ธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยใกล้จะต้องปรับนโยบายให้ผ่อนคลายน้อยลง ในไม่ช้าเนี่ยผมคิดว่าเขา อาจจะต้องอาจจะต้องผ่อนคลายนะมันไม่ได้เป็นแค่ เป็นเพราะว่าส่วนต่างดอกเบี้ยส่วนต่างยิวญี่ปุ่นกับที่อื่นมันมันห่างถ้าอย่างนั้นมันก็มองได้ว่าเอ้ยไม่ได้กระทบเศรษฐกิจผมอะไรมากมายแต่ตอนนี้ คอคอ inflation ของเขาสี่กว่าเร่งขึ้น สูงกว่านโยบายมากแล้วก็มีทิศทางที่เร่งขึ้นก็ต้องพูดไปวันๆว่าเดี๋ยวมันก็ลงเองเดี๋ยวมันก็ลงเองแต่ว่าแรงบีบเนี่ยมันมากขึ้นเมื่อมันไม่ยอมลง นะและไอ้ core core inflation นี่มันเพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ปัจจัยที่บีบ บี โอ เจ ไม่ได้เป็นแค่ปัจจัยภายนอก มีปัจจัยภายในที่บีบเขาเองก็คือเงินเฟ้อไม่ยอมลงเจอสภาพคล้ายๆกับประเทศอื่นๆในโลกพัฒนาแล้วอ่ะผมเชื่ออย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นเพราะว่าการใช้จ่าย การใช้จ่ายอุดหนุนก่อนหน้านี้มันเป็นการเพิ่มการผ่าขาดขาดดุลทางด้านการคลัง เป็นการเพิ่มการใช้จ่ายภาครัฐเพราะฉะนั้นมันเป็น inflationary factor ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยเอ่อมันมันเป็นตัวก่อเงินเฟ้อแล้วมันก็สามารถผุดขึ้นมาได้คือคือมันไม่ใช่เป็นเงินเฟ้อฉับฉวยด้วยนะมันเป็นเงินเฟ้อแบบค่อนข้างซึมลึกอะเงินเฟ้อที่มาจากมาตรการอุดหนุนแล้วอุดหนุนเล่านะใช้พลังงานไม่พอใช้เงินเฟ้อก็อุดหนุนด้วยการแจกเงินจำได้ไหมญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในนั้นมีปัญหาเงินเฟ้อมีปัญหาค่าครองชีพก็อุดหนุนด้วยการแจกเงินเพราะฉะนั้นมันซ้ำเติมปัญหานะมันซ้ำเติมปัญหาทำให้เงินเฟ้อมันลากยาวและเป็นเงินเฟ้อแบบที่ไม่ฉาบฉวยด้วยญี่ปุ่นกำลังเผชิญอะไรแบบนั้นนะเอ่อขณะที่นะครับธนาคารกลางอื่นๆก็ยังขึ้นดอกเบี้ยญี่ปุ่นก็ต้องลดส่วนต่างนั้นด้วยนะครับเป็นกลายเป็นว่าธนาคารกลางหลายๆแห่งรวมถึง บี โอ เจ เนี่ยจะต้องปรับนโยบายให้ผ่อนคลายน้อยลงหรือเข้มงวดมากยิ่งขึ้นขณะที่เฟดเนี่ยควรจะพอสได้แล้วนะตลาดเนี่ยมองผิวๆมองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคิดว่าแบงก์ชาติอื่นๆจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วเฟดก็จะบีบให้เฟดขึ้นตามด้วยดูเหมือนเทรดกันอย่างนั้นนะผมไม่เห็นด้วยเลยเพราะว่าวัฏจักรเศรษฐกิจมันไม่เท่ากันเฟดนำหน้าใครต่อใครไปทั้งในเรื่องของดอกเบี้ยในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ในเรื่องของวัฏจักรเงินเฟ้อด้วยตอนนี้วัฏจักรเงินเฟ้อของของอเมริกามันไม่ได้กำลังเร่งขึ้นไม่เหมือนอังกฤษไม่เหมือนญี่ปุ่นนะมันกำลังชะลอลงแต่ชะลอช้าเท่านั้นเองชะลอช้าเนี่ยผมคิดว่าแนวทางที่ควรเป็นไปได้ก็คือแค่คงไว้ก็แค่ไม่ลดก็พอนะแล้วก็ไอ้ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็สร้างแรงเสียดทานไปเรื่อยๆมันน่าจะพอแล้วนะรถมันกำลังชะลอมันกำลังจะหยุดอะแต่มันชะลอช้าคุณจะไปกระทืบเบรกให้มันหัวทิ่มทำไมนะคุณก็แค่แบบคาไว้เท้าคุณอยู่ที่แป้นเบรกอยู่แล้วคุณก็แค่ไม่เหยียบเบรกคุณก็แค่ไม่ถอนออกมานะแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเหยียบเบรกให้มันลึกขึ้นแล้วทำให้หัวมันทิ่มนะครับมันกำลังชะลออยู่แล้วแล้วก็ความเร็วมันลดลงไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยอาจจะเอ่อมีมีพฤติกรรมที่เพี้ยนไปจากสิ่งที่ควรจะเป็นอยู่บ้างนะเพราะฉะนั้นคิดว่าจากนี้เนี่ยไม่ช้าเนี่ยดอลลาร์ไม่ควรจะ rebound ขึ้นมาแล้วดูดิหนึ่งร้อยสามก็ไม่ผ่านก็กลับลงไปหนึ่งร้อยสองใหม่ผมคิดว่าควรจะลงต่อ dollar index ดอลลาร์สหรัฐควรจะอ่อนค่าลงอย่างรุนแรงและยาวนานวันนี้ผม step up ภาษาที่จะใช้ในการให้ความคาดหวังเกี่ยวดอลลาร์ไม่ให้ดอลลาร์อ่อนเท่านั้นนะดอลลาร์สหรัฐเนี่ยควรจะอ่อนค่าลงอย่างรุนแรงและยาวนานเป็นแนวโน้มอ่อนค่าอย่างรุนแรงและยาวนานนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ถ้าเราปักหลักให้มั่นๆตรงนี้นะถ้าเกิดว่าถูกต้องเราจะมีโอกาสที่จะได้ abnormal profit นะครับแทงไปเลยว่าดอลลาร์มันจะอ่อนค่ารุนแรงและยาวนานในขณะที่ดอลลาร์มันกำลังรูดผีรูดคนอยู่ตอนนี้เราแทงไปเลยว่ามันจะอ่อนค่ารุนแรงยาวนานแล้ววาง position ไปตามนั้นวัดไปเลยผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยคุ้มค่าที่จะวัดขณะที่เศรษฐกิจจีนก็ไม่น่าจะแย่มากอย่างที่กลัวกันนะครับนโยบายกระตุ้นยังไงก็ต้องมีนะผมเชื่อมั่นอย่างนี้มันมันความ make sense ในการทำนโยบายอะนะครับนะ ให้ความกังวลมันมากลบไอเหตุผลนะครับไอ มันเป็นเพราะว่าเรื่องของเวลาให้เนี่ยมันไม่เร็วทันใจอ่ะเท่าที่เห็นมันก็ จีนก็ไม่ได้ทำอะไรเร็วอยู่แล้วนะครับ นะเรายังมุ่งมั่นลงทุนในสามตลาดซึ่งคาดว่าอนาคตจะสดใสในช่วงที่เหลือของปีนะครับชอบดอลลาร์อ่อนทั้งนั้นเนี่ยโภคภัณฑ์จีนแล้วก็เวียดนามนะตอนนี้ความหวังของหมู่บ้านอย่าง เค ที เวียดนามก็มาดีเรื่อยๆนะครับเป็นกองทุนติดดาวของมิถุนายนนะครับย้ำกันใกล้จะสิ้นเดือนอยู่แล้วเนี่ยเรียกว่า เออถูกต้องนะกองทุนติดดาว เค ที เวียดนามนะครับมีครบ ทั้งกองทุนเปิด เอส เอส เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ มาถึงช่วงคำถามนะครับ คิว แอนด์ เอ นะ สวัสดีครับทุกท่าน มาที่ Facebook ก่อนนะครับคุณน้ำสวัสดีครับคุณจุฑารัตน์จีนจะไปไหวไหม นะก็นี่ครับผมคาดหวังว่าไอ้นโยบายกระตุ้นเนี่ยมันต้องมีนี่ นะมันไม่มีไม่ได้นะครับเราเศรษฐกิจก็ปล่อยไว้ตรงนี้ไม่ได้ นะถ้าดูตอนนี้พวก Advi- government advisor ที่ปรึกษาของรัฐบาล นะครับแล้วก็สื่อสื่อนะสื่อของรัฐบาลเองด้วยเนี่ยก็เรียกร้องให้มีแพ็กเกจกระตุ้นก็เหมือนเป็นการแบบนำมาสื่อนำมาเดี๋ยวมาตรการมันก็จะมาในที่สุดนะฮะ ไม่น่าจะมีอะไรที่ผิดจากนี้เพียงแต่ว่า ตลาดยังรออยู่ยังมันยังไม่มามันก็ซึมๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องของเงินดอลลาร์เนี่ย ผมคิดว่ามัน พอดอลลาร์มันอ่อนค่าลงเนี่ยมันจะ สนับสนุน position ที่ชอบดอลลาร์อ่อนค่าลงทั้งหมด นะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงต่างๆจะถูกตีความในแง่ที่ดี นะครับจะเป็นจะเป็นแนวโน้มที่เป็น bullish นะเราตีความว่าว่าว่ามันขึ้นเนี่ยตลาดจะตีความอะไรก็ตามที่เข้ามาในแง่ที่ดีเมื่อ ดอลลาร์มันอ่อนค่าลงเพราะฉะนั้นปัจจัยที่สำคัญที่สุดสำคัญกว่าทุกอย่างเลยคือดอลลาร์ แล้วถ้ามันอ่อนค่าลงเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีแน่นอนนะ กับ เออโอเควันนี้คำถามมันจะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ นะครับ นะตลาดก็ยัง เอ่อเหมือนกับเหมือนจะมีอะไรนะไอ้เรื่องวากเนอร์เนี่ยปรากฏก็ไม่มีอะไรก็ปล่อยปล่อยผ่านไป นะครับแล้วก็ลองดูแล้วกันว่าถ้าในในเรื่องนี้ถ้ามีข้อมูลหรือว่าการวิเคราะห์อะไรเพิ่มเติมก็คงจะมาเล่าให้ฟังแต่ว่าคิดว่าในชั้นนี้คงไม่มีอะไรนะเป็นเรื่องของ การปรับอะไรภายในของเขาเท่านั้นเองคุณอำนาจสามสามสามครับ สวัสดีครับคุณณัฐะยังถือโภคภัณฑ์รอราคาขึ้นอยู่นะครับเยี่ยมครับ นะอย่างนี้สินะเพราะว่าถ้าเราเช็คพื้นฐานแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรแล้วก็ position เราก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้คงยังไม่มีอะไรมากนะวันนี้ เอ่อ Monday Fun Day ผมก็ให้ เค ที เวียดนามไปเวลาที่ตลาดยังไม่ได้ยังเรารอ fiscal stimulus จากจีนอยู่นะคิดว่าคงจะต้องมาอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าถ้ายังไม่มาก็ซื้อเวียดนามไปก่อน แต่ผมคิดว่ายังไงก็ต้องมานะผมไม่มีผมไม่สงสัยเรื่องนี้เลยเรื่องมาตรการกระตุ้นด้านการคลังของจีนยังไงมันก็ต้องมานะครับรอนิดหนึ่ง คุณกฤษครับตลาดคริปโตแรงมีนัยยะอะไรไหมครับ มีเรื่องนี้ไงไอ้คำสั่งศาลมั้ง ศาลเอ่อมีคำสั่งหรือว่าอะไรพัฒนาการทางด้านคดีความอ่ะที่มันเอื้อมันที่มันเอื้อต่อ อันนี้รอบนี้ใช่ Binance ป่ะ ถ้าถ้าผมถ้าผมผิดผิดเจ้า <laughs> ก็ก็บอกด้วยนะแต่ว่ามันค่อนข้างจะมีพัฒนาการทางคดีความที่ที่ดีขึ้น นะครับแล้วก็ตัวของคริปโตก็เป็นตัววัดสภาพคล่องอย่างหนึ่งอ่ะ สภาพคล่องในตลาดตอนนี้ค่อนข้างโอเค นะลึกๆแล้วผมคิดว่านักลงทุนไม่ได้ไม่ได้มั่นใจขนาดเยอะมากหรอกว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อได้เดี๋ยวมันจะค่อยๆคลายเรื่องนี้ลองดูแล้วกันเรื่องนี้สำคัญมากนะ คนยังคิดว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อเฟดยังบอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อแต่ผมคิดว่าไม่ขึ้นละ นะเพราะฉะนั้นเราวาง position ไว้ดักเรื่องนี้ไปเลยก็คือ weak dollar นะครับอะไรจะดีหลายอย่างมากนะครับ bullish มากนะตอนนี้ แต่ก็เป็นตัววัดสภาพคล่อง และมีเรื่องราวเกี่ยวกับคดีความในใน แง่ที่ดีขึ้นนะครับ อ่ะ โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้คงเป็นแบบจ็อกกิ้งไปก่อนนะ นะครับน้องแหม่ม ไอ จี TikTok ครับจับตาค่าเงินเยน กบฏวากเนอร์มาแรงแต่สงบเร็วจนดูคล้ายจัดฉากปรับสมดุลอำนาจทางทหารในรัสเซียเท่านั้นเราขีดเส้นไว้แค่นี้นะครับไม่ต้องคุยต่อละ ความเดิม week ที่แล้วแบงก์ชาติอังกฤษขึ้นดอกเบี้ยห้าสิบ bip แรงกว่าคาดตอกย้ำกระแสวิตกดอกเบี้ยโลกขาขึ้นรอบใหม่เพราะมีหลายๆที่ก็กลับมาขึ้นดอกเบี้ยนะครับ จังหวะแรกตลาดสาดแสงไฟกลับไปส่องเฟดซึ่งส่งสัญญาณชัดเตรียมขยับอีกสองครั้งในปีนี้ แต่พอตั้งสติพิจารณาให้ถ้วนถี่ก็พบว่าข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐมันผสมผสานน่าจะสนับสนุนให้พอสมากกว่า นักกลยุทธ์ KTAM เพ่งความสนใจไปยังญี่ปุ่น ซึ่งเพิ่งรายงานเงินเฟ้อพื้นฐานคอคอนะครับไม่รวมอาหารสดและพลังงานสูงกว่าคาด เพิ่มแรงกดดันให้ บี โอ เจ อาจต้องปรับเปลี่ยนนโยบายผ่อนคลายสุดขั้วในไม่ช้าอาจปรับพารามิเตอร์ Yield Curve Control หรืออาจจะต้องเลิกนะครับในไม่ช้า มาซาโตะคันดะ รัฐมนตรีช่วยคลังญี่ปุ่นซึ่งดูแลค่าเงินออกโรงเตือนแรง ว่าจะใช้เครื่องมือที่มีอยู่เข้ามาแทรกแซงได้ถ้ายังอ่อนค่าแบบวันเวอย่างนี้ หลังเงินเยนอ่อนค่าเร็วเกินจนทะลุหนึ่งร้อยสี่สิบสามเยนต่อดอลลาร์และหนึ่งร้อยห้าสิบหกเยนต่อยูโร นักกลยุทธ์ KTAM เชื่อว่า บี โอ เจ ใกล้จะต้องปรับนโยบายให้ผ่อนคลายน้อยลงเพื่อลดความแตกต่างจากธนาคารกลางอื่นๆซึ่งหลายแห่งยังขึ้นดอกเบี้ย ขณะเฟดควรพอสได้แล้วเพราะวัฏจักรเศรษฐกิจสหรัฐนั้นล้ำหน้ากว่าที่อื่นๆนับจากนี้ในไม่ช้าดอลลาร์สหรัฐควรอ่อนค่าลงอย่างรุนแรงและยาวนาน ขณะเศรษฐกิจจีนก็ไม่น่าแย่มากอย่างที่กลัวกันนะเราคิดว่ามาตรการกระตุ้นคลังต้องมาแน่แล้วเดี๋ยวตลาดก็จะกลับเข้าสู่โหมดจีนฟื้นเอง นะครับแค่เวลามันประวิงไว้เท่านั้นเองนะไม่หวั่นไหวเรื่องนี้ แต่ยังคงมุ่งมั่นลงทุนในสามตลาดซึ่งคาดว่าอนาคตจะสดใสในช่วงที่เหลือของปีได้แก่โภคภัณฑ์จีนและเวียดนาม วันนี้ถ้าอะไรอะไรมันยังคลุมเครือนะครับก็เอาตัวที่ โมเมนตัมดีพื้นฐานระยะยาวดีอยู่แล้วระยะสั้นไม่ค่อยมี อะไรที่ขัดขวางนะครับถ้าจะขึ้นต่อสำหรับ เค ที เวียดนาม กองทุนติดดาวประจำมิถุนายนนะครับก็ซื้อกันต่อไปได้ในช่วงต้นสัปดาห์ แล้วพบกันมาอัปเดตกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้คุยทุกวันฟันทุกเช้า Fund Today by KTAM สวัสดีครับ